ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวมาหาของกินที่ตลาดบางขุนศรีนะคะ ตลาดบางขุนศรีก็จะอยู่ที่ถนนจรัญนะคะ เขตบางกอกน้อย อยู่ที่กรุงเทพนะคะ นี่นะคะคือ ด้านหน้าของตลาดนะคะ คือจะเป็นตลาดขนาดใหญ่นะคะที่ ด้านในก็จะ มีขายของกินนะคะ ขายของทั่วไปต่างๆนะคะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คือจะมี แมคโครด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆแมคโครนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะพาทุกคนลงไปด้านล่างแล้วก็เข้าไปดูด้านในนะคะ ว่ามีอะไรขายมีอะไรน่าสนใจนะคะ เดี๋ยว เราไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ในตลาดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านในตลาดแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะด้านในเขาก็จะ ขายเป็นพวกกับข้าว เป็นน้ำนะคะ นี่ แล้วเขาก็จะมีที่ให้ทุกคน นั่ง ทานแบบนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งให้แบบนี้เลย นี่นะคะ ร้านฝั่งนี้ก็จะมี เป็นอาหารตามสั่งนะคะ มีหอยทอด มีอะไรแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวยังไงเราจะ เดินไปดูแต่ละร้านดีกว่านะคะ ว่า เขาขายอะไรบ้างเนาะ เพราะว่า จะบอกว่าร้านนี้ก็คือ เป็น ตลาดใหญ่นะคะ ในนี้เขาก็จะมีที่นั่งนะคะ มีร้านขายของมากมายนะคะ นี่เราเดินมาเลย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นน้ำอ้อยนะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ร้านน้ำ ร้านน้ำนะคะ ก็จะมีกาแฟโบราณ มี อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น ผลไม้นะคะ อันนี้เป็นข้าวขาหมู ด้านในนะคะ ก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ด้านใน ก็จะเป็นตลาดสดแบบนี้ เดี๋ยวยังไงเรา ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวแกง เดี๋ยวเราสั่งน้ำก่อนดีกว่านะคะ เอาชาเย็นแก้วหนึ่งแล้วก็ แดงโซดาแก้วหนึ่งค่ะ นี่นะคะก็คือ ร้านค้าต่างๆนะคะก็จะ ส่วนอันนี้จะเป็นร้าน เป็นผลไม้สดนะคะ เขาก็จะขายแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างในนู้นนะคะก็จะเป็นตลาดสด ด้านในก็จะเป็นตลาดสดนะคะนู่น ดูด้านใน อันนั้นก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ร้านขายอาหารต่างๆก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ คือแต่ก่อนอะ ร้านค้ามันจะเยอะกว่านี้นะคะคือตอนนี้คือ ร้านเหลือน้อยมากนะคะก็คือเหลือไม่กี่ร้านเองเนาะ ร้านกับข้าวอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน ดู ไปเรื่อยๆดีกว่า เดินดูรอน้ำนะคะนี่
สวัสดีค่ะ พี่แบงค์ค่ะอยากรู้ทำไมเราถึงตั้งชื่อว่าเฟรมคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ
ร้านนั้นก็จะเป็น ขนมหวานนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นโจ๊ก อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะ นี่เนาะเดี๋ยวเราจะเดินดูแต่ละร้านเลย อันนี้ก็จะเป็น ต้มเลือดหมู นี่ก็เป็น ข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ดนะคะ อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็นยำนะคะเป็นข้าวเป็นยำ เป็นข้าวมันไก่ ด้านในนั้นก็จะเป็นตลาดนะคะ ร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะคะคือจะบอกว่าอันนี้ร้านข้าวแกง คือจะบอกว่าร้านค้าด้านในคือของขายน้อยแล้วนะคะคือแต่ก่อนคือเยอะมากนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือเหลือน้อยแล้ว ตอนนี้คือเรารอ เดี๋ยวเรารอเอาน้ำดีกว่า นี่ ร้านน้ำร้านนี้คนจะเยอะหน่อยนะคะ คือ ไม่รู้เหมือนกันอะแต่คือร้านเนี้ย คือคนซื้อเยอะนะคะนี่ของเราน่าจะได้แล้วนะ อันเนี้ย นี่นะคะ ตอนนี้เราได้น้ำมาแล้ว แต่ว่าจะบอกว่าคือที่นั่งคือเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรา เดี๋ยวเราเดิน นี่นะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเดิน ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น ขายผลไม้นะคะ นี่ผลไม้สด นี่ ค่ะนี่นะคะก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้เราเดินออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ก็จะมีของขายแบบนี้นะคะ ตอนเย็นๆก็จะมีของขายเยอะนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้นะคะ เป็นร้านนะคะ เป็น แบบนี้นะคะ นี่ ก็คือจะยาวเข้าไปด้านในเลยนะคะนู่นนะคะ นี่นะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแมคโครนะคะ แมคโครจรัญนะคะ นี่ ข้างทางก็จะมีของขายแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ ค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่รับชมด้วยนะคะ